สถานการณ์ตอนนี้ก็เรียกว่ายังทรงๆอยู่ นะครับ อาจจะ พยายามเร่งรัด การขายการโอน โดยให้โปรโมชั่นเยอะแยะ นะฮะก่อนที่จะหมด การ ลดค่าธรรมเนียม และภาษีของรัฐ ในสิ้นเดือนหน้า นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ ผมก็เชื่อว่านะฮะ มีความเป็นไปได้ที่ เพื่อที่จะให้ ภาคอสังหาเนี่ย อาจจะไม่ชะลอมากนัก หลังจากนั้น ภาครัฐอาจจะพิจารณาต่ออายุ มาตรการลดค่าธรรมเนียมและภาษี นะครับ ซึ่งที่จริงแล้ว ในความเห็นส่วนตัวผมเองนะ ในหลายประเทศเนี่ยเขาจะไม่คิดภาษีและค่าธรรมเนียม สำหรับบ้านหนึ่งหลัง นะครับบ้านหนึ่งหลังทุกคนเนี่ย จะได้มีความคล่องตัว แล้วก็ตลาดบ้านมือสอง จะได้ขยายขึ้น คนที่ มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย ย้ายที่อยู่อาศัย ต้องการซื้อ ขายบ้านเล็กไปซื้อบ้านใหญ่หรือขายบ้านใหญ่ไปซื้อบ้านเล็ก จะได้ทำง่ายขึ้น นะครับ ซึ่งทุกประเทศเขาก็เลยยกเว้นภาษีและค่าธรรมเนียมเนี่ยให้บ้านหนึ่งหลัง ถ้าบ้านหลังที่สองเขาถึงจะคิด นะครับ ในในทุกประเทศตลาดบ้านมือสอง ซึ่งสำคัญมากก็เลยจะใหญ่กว่าบ้านมือหนึ่ง แต่ประเทศไทยเราไปสนใจบ้านมือหนึ่งกว่าบ้านมือสอง นะอันนี้ก็เลย ทำให้รัฐบาลอาจจะออกนโยบายมาสำหรับบ้านมือหนึ่งเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วบ้านมือสองผมก็คิดว่าสำคัญทุกประเทศนะในอเมริกาเนี่ยในยุโรปบ้านมือสองใหญ่กว่าบ้านมือหนึ่งหลายเท่า ทำให้เกิดผลประโยชน์กับประชาชนมากมาย อันนี้ผมคิดว่ามีการพูดมีการเสนอหลายครั้ง แต่อาจจะไม่ได้รับความสนใจ เท่าที่ควร ที่จริง ควรนะฮะควรพิจารณาอย่างยิ่งนะฮะ ไม่งั้นเราปล่อยให้บ้านมือสองทิ้งว่างเปล่าเสียประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากมาย นะในขณะนี้วิธีจะสร้างบ้าน ที่ราคาลดลง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้อง ใช้เงินงบประมาณ เดี๋ยวลองฟังดู คือใช้ระบบที่เรียกเราเรียกว่า cross subsidy หรืออุดหนุนทางธุรกิจ เช่นว่า อย่างภาครัฐเช่นการเคหะ รัฐบาลอย่าไปบังคับเขาให้สร้างบ้านผู้มีรายได้น้อยหรือคนจนเท่านั้น เพราะมันมีแต่ขาดทุนกับขาดทุน ไอโครงการดีๆที่ดินดีๆให้เขาสร้างบ้านราคาสูง เช่นถ้าเราจะไปทำไอ้เรื่องศูนย์รถไฟที่บางซื่ออะไรเป็นต้น ให้เขาทำกำไร เพื่อเอากำไรนั้นไปสร้างบ้านผู้มีรายได้น้อยราคาถูก แทนที่จะมาเอาเงินภาษีจากงบประมาณไปอุดหนุน อันนี้หลายประเทศเขาทำ ในภาคเอกชนก็เช่นกันไอ้ cross subsidy ก็ทำได้ ต้องฟังให้ดีนะฮะ ปัจจุบันนี้คนที่ทำอสังหาภาคภาคเอกชนเนี่ยถูกบังคับโดยผังเมือง เช่น กำหนดความสูงไม่เกินเท่าไหร่ สอง กำหนดพื้นที่ที่จะสร้างได้เป็นกี่เท่าของที่ดิน เช่น หกต่อหนึ่ง นะฮะ cross subsidy ก็คือว่า ผ่อนปลนมาตรการอันดังกล่าวเช่นแทนที่จะกำหนด เอฟ เอ อาร์ เนี่ย เขาจะเรียกว่าให้โบนัส เอฟ เอ อาร์ นะฮะเพิ่มให้เขาจากหกต่อหนึ่ง อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเก้าต่อหนึ่ง ผ่อนผันให้เขาสร้างสูงขึ้นได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจเอกชนจะทำกำไรบ้านราคาสูง เพิ่มอีกมากมาย แต่การให้โบนัส ก็บังคับให้เขาต้องไปสร้างบ้านคนจนลดราคาลง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แลกกัน
บ้านคนจนในพื้นที่ต้องกำหนดไหมคะหรือเลือกเอง
ต้องกำหนดต้องกำหนดว่าเขาจะไปสร้างบ้านคนจนบริเวณไหน ซึ่งมันเจรจากันได้เพราะผมว่าสมมุติว่าโครงการผมเดิมเนี่ยกำไรห้าร้อยล้าน ผมกำไรเป็นแปดร้อยล้าน รัฐก็ขอแบ่งไอ้แปดร้อยล้านเนี่ยขอแบ่งนิดหน่อยมา เอาไปสร้างบ้านคนจนราคาถูก ครับ
อาจารย์ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ผมก็ไม่แน่ใจ
ไอเดียนี้
ว่าไอเดียนี้เนี่ยเพราะมีหลายประเทศทำแล้วผมจะยกตัวอย่าง นะครับ
เช่นค่ะอาจารย์
เช่นเหรอจีน มาเลเซีย ครับ
แต่ไอเดียนี้จะขายกับรัฐบาลบ้างยังคะอาจารย์
ไม่รู้เคยขายไปแล้วแต่ไม่ได้รับการจะลองขายใหม่ดู
สมัยรัฐบาลที่ผ่านมาหรือว่า
รัฐบาลเนี่ย อาจจะจดหมายไปตกอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
งั้นก็จะจะดันหน้าเรื่องนี้อีกที
จะลองอีกที